สวัสดีครับผมท่านผู้ชม พบกับหนุ่มมาร์ค Channel นะครับมื้อนี้นะครับท่านผู้ชม พาพี่น้องเบิ่งหนูครับ หนู เลี้ยงมาสองสามปีกำลังได้ตัวใหญ่ครับท่านผู้ชมตัวใหญ่ โลโลกว่าแหละเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะครับ อ่าไว้ที่ไทยแต่โดนโดนละหลายมื้อก็มีโอกาสได้ถ่ายเลยนะครับ อ่าพอดีพาแมว มาเขากวางนำนะครับสำหรับมื้อนี้ หนูบ่หลายดอกพี่น้อง หนูหน่อยลงกูก็อีก นะครับอ่า ที่สิพาเบิ่งอยู่นี่ก็คือว่า พาเบิ่งพ่อพันธุ์ครับพ่อพันธุ์ที่ว่า พ่อก็ใหญ่บัดนี้ลูกออกมาก็ใหญ่เนาะบัดนี้ก็เลยว่าสิพาพี่น้องมาเบิ่งมา เช็คน้ำหนักเบิ่งว่ามันสิหนักหลายปานใดเนาะครับ ระหว่างพ่อกับลูกครับท่านผู้ชมอ่าอยู่นี่ละ อยู่บ่อ โซนนี้นะครับสำหรับสำหรับลูกกับพ่อนะครับอ่า วันนี้ อ่ะไปไปเบิ่งกันเลยครับ อ่าท่านผู้ชม ก็ได้เตรียมตาสั่งไว้แล้วนะครับนี่ครับผม สั่ง ก่อนจะไปเบิ่งลูกนะครับก่อนจะไปเบิ่งลูก มาเบิ่งแมวก่อนนะครับนี่ผมแม่เขา แม่เขานี่แหละนะครับตัวใหญ่บ่ใหญ่มึงเอานะครับสำหรับแม่ที่ผมชอบเบิ่งลูกนะครับเบิ่งแม่ก่อนครับ อ่าเดี๋ยวผมสิจับมาสั่งเบิ่งนะครับ ว่ามัน ตัวนี้น้ำหนักมันอยู่ที่เท่าใดนะครับอ่า ระมัดระวังจักหน่อยเพราะว่า หนูบ่ได้เชื่องนะครับท่านผู้ชมผมบอกไปก่อนเลย น้องเบ้นนี่ก็ไปหา <laughs> หายาเมืองหนูมันไปจับหนูมันหนูสวบบ่วูพี่น้อง อันนี้บ่แม่นหนูเชื่องเลยครับบอกไว้ก่อนเลยบ่แม่นหนูเชื่องเอาก็พยายามระวังนำ เพียง ตื่นหยังวะนี่ตื่นกล้องบ่ บ่แม่นหนูเชื่องดอกท่านผู้ชมแต่ว่าก็ พอจับได้ ครับเอาขึ้นตาซังเลย นี่นะครับมาเบิ่งถ่วงนะครับอ่าจากถ่วงบ่ถ่วงมึงเอาเด้อพี่น้อง อ่านี่ครับผม สำหรับโอ้ยสะท้อนเสียงโอ้ย เนี่ยมันขาวๆว่ามันโลขีดหนึ่งนะครับผมหนึ่งจุดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเด้อผมหันตาสังใหม่ก่อนผิดลาย เนี่ย มันยังสะท้อนขึ้นเขาอยู่อ๋อ เอาไหมเอาไหมท่านผู้ชมเอาไหม สามสอง อันนี้ตัวเมียครับท่านผู้ชมตัวเมีย ตัวเมียตัวแม่ เมียพันธุ์ นี่นะครับประมาณโล โลขีดหนึ่งนี่แหละนะครับประมาณนี้นี่นี่นี่ หนึ่งโลหนึ่งหนึ่งขีดนะครับสำหรับตัวเมียตัวนี้ งามนะครับใส่งามๆเลย บ่แม่นหนูเชื่องเลยท่านผู้ชม บ่กล้าอุ้มดอกลูบได้อยู่ อันนี้แม่แม่พันธุ์ครับอ่ะ มาผมพาไปเบิ่ง พอนะครับไปเบิ่งพอเหมือนพอดอกคู เออพอพอของตัวที่พามาเบิ่งนี่แหละแต่ว่าอันนั้น แม่เขาวันนี้เบิ่งพ่อเขานะครับ เดี๋ยวจังไปชมลูก ต่อไปนะครับอ่ะเบิ่งพ่อก่อน พอตัวนี้ก็ได้จับเขาผสมนะครับ จับเขาผสม อ่ะเดี๋ยวผม ตั้งตาสั่งไว้ก่อนแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับพ่อเขามาเบิงมาเบิงตัวผู้เนาะมันสิหนักบันไดอ่าบ่เป็นโนเชียงนะครับ ปั๊บ โลโอ้หวมหวมโอ้ยตาย เฝ้าไปใส่ นี่ ตัวนี้ ประมาณโลสองนะครับโอ้ บ่ยืนเลยพี่น้อง โอ้ยบ่ยืนว่ะ ประมาณโลสองครับตัวผู้นะครับตัวนี้ ตัวผู้ตัวนี้โลสอง เนาะบ่สั่งกับบ่สั่ง นี่นะครับ ตื่นไปลงไปกัน นี่นะครับอ่า บ่อาจจะจืดจักหน่อยนะครับ อันนี้คือ ตัวผู้นะครับ ตัวเมียกับตัวใหญ่นะครับผมผสม นี่ผมผสมเพิ่งลงผสมเดือนนี้แหละนะครับเดือนนี้แหละวันที่สิบสามเดือนนี้แหละ นะครับโอ้กล่องก็เป็นมั่วๆเออนี่ นะครับ ก็รอเบิ่งแต่เดือนหน้านะครับอ่ะบัดนี้มาเบิ่ง มาเบิ่งลูกเขาตัวแรกนะครับสำหรับลูกเอ่อเออพอ แม่พันธุ์ที่ผมพาเบิ่งไปวังหันครับได้ลูกอยู่สามตัวนะครับ ได้ตัวเมียตัวหนึ่งตัวผู้สองตัวนะครับ อ่า เดี๋ยวผมพา มาเบิ่ง ตัวเมียตัวเมียนี่ ตัวเมียนี่ได้ลูกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่นี่ลูกเขาน้อยหน่อย นี่ลูกเขานั่นแม่เขานะครับ ที่ว่าได้ลูกตามตัวนะครับอ่ะวันนี้มาเบิ่ง มาเบิ่งทาง ตัวผู้นะครับอ่ะตัวผู้สำหรับตัวแรกเนาะ มาเบิ่งกันว่ามันสิหนักอยู่ที่จัก ขีด หายนะหายหายเราต้องระมัดระวังจังหน่อย โอ้ย ได้ นี่นะครับ เอาขึ้นตาชั่งเลย นี่ผมโล ซัมซัมแมนะครับผมตัวนี้นักซัมแมนะครับ ตัวผูนะครับอ่าตัวผู นักซัมแมเลย แค่แค่แค่ถ่ายรูป อ่ะลงลงลง เมืองบัดย่ำอยากสั่งก็อยากสั่งตัวบ่อยากสั่งก็บ่อยากสั่ง อืม มักโชว์ตัวนี้ มักโชว์แห้งนั่นนะครับโลขีดหนึ่งนะท่านผู้ชมสำหรับตัวนี้ อ่า สองปีนี้แหละรักษาสายพันธุ์ได้ <laughs> ไม่อยู่รุ่นนี้แหละนะครับเอาลงไหม เอาลงวีอะ ลงบัวความ อ่ะมาเบิ่ง มาเบิ่งตัว ลูกตัวผู้ตัวสุดท้ายนะท่านผู้ชม อ่ะวางก่อน กี้ครับ แมวก็มาเฝ้า นี่ครับผม เบิ่งเอานะครับตัวนี้ ผมบอกเลยว่า ตัวใหญ่แห้ง ผมเลี้ยงมานี่แหละเคยได้ใหญ่ใหญ่สุดกับตัวนี้แหละนี่ครับผม ว่ามันใหญ่สุด หนักสุดนะครับที่ผมเลี้ยงมานะครับ อ่า อันนี้ตัวเมียนะครับ อันนี้ตัวผู้นะครับผม ที่จับให้ท่านผู้ชมได้เบิ่ง ไปพร้อมๆกันนะครับ อ่ะเดี๋ยวเด้อ บ่เป็นหนูเชียงนะครับ เอาให้ยืนเบิ่งก่อน นี่ครับผม เบิ่งกับแมวนะครับ <laughs> กิ๊มกิ๊กิ๊กิ๊มกิ๊ เบิ่งแมวกับหนูนะครับท่านผู้ชม เบิ่งแมวกับหนูเด้อ <laughs> อ่ะขึ้นตาสั่ง ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เออมึงเลี้ยงเขากองเฟียงเด้ นำบ่ทันเด้ นี่ครับผม ของแท้เขาอยู่นี่ครับผมท่านผู้ชม โลซีนะครับ นี่แหละผมเลี้ยงมาสองปีก็ลัง ได้ตัวใหญ่นี่แหละนะครับ บ่แม่นควายสายพร้อมเลยท่านผู้ชม ผมเล่นสายพันธุ์เดียวมาสองปีเลย นี่แหละผมเพิ่งซื้อ เพิ่งเพิ่งหาสายพันธุ์เพื่อที่มาควายนะครับอ่ะ วันนี้ก็ตัวนี้แหละรักษา รักษาพันธุ์มาได้สองปีผมซื้อจากกาฬสินธุ์ครับ นี่แหละหมู่อื่นก็กระแดงหมดก็มีแต่ มีแต่อ่า ชุดนี้แหละครับผมชุดพ่อพันธุ์ตัวนี้ครับแม่พันธุ์ตัวแรกนี่แหละให้ลูกงามนะครับ ให้ลูกงามแห้งนะครับ ปกติแม่นี่เขาให้ประมาณ แปดถึงสิบตัวเด้แต่ว่าช่วง ช่วงหลานๆแล้วมันออกสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวเนี้ยนะครับ ว่าคือลงผิดบ่อนั่นกัดลูกของอีซะ โอ้ตายตายแม่กัดบ่นี่ พี่น้องเริ่มเบิ่งมันเขาจะบอก ตายเด้อ ขอเวลาแป๊บนึงนะท่านผู้ชม ตัวแมวสิกัดเนี่ย โอ้ ตายตายตาย แบบนี้บ่ไหวแบบนี้บ่ไหว จะสิไปไส อย่าไปหาผู้สาวเลยนี่แต่ก็ เอามาเฮาลงบ่อก็เฮา นะครับ โลซีนะครับท่านผู้ชม นี่แหละสำหรับตัวเมียตัวนี้ผมสั่ง อ่ะผมสิจับสั่งเบิ่ง เราจะมาสิจับได้บ่เด้ นะครับเดี๋ยวสิจับสั่งเบิ่งว่าสิจับได้บ่ นะครับ หายคือกันนะครับ ตัวเมียตัวนี้เคยได้รู้โอ้บ่กล้าจับดอกท่านผู้ชม โอ้ย รุนแรงครับ กี่ไม่กี่ไม่กี่ ตัวเมียตัวนี้โล โลขีดหนึ่งนะคือกันนะครับโลขีดหนึ่ง อ่า จะใส่ยังไงเลย นะครับ เคยลูกแล้วนะครับ ถ้ากำหนดบคอดก็คือว่า ก็คือว่าอ่า โละแล้วนะครับพ่อโละแล้วนะครับสำหรับแม่นี่ แม่นี่กับแม่นี่นะครับพ่อโละแล้วเพราะว่า นี่ครับผมประวัติประวัติความของเขา สองแม่นี่นะครับ อืมมันมันได้ลูกหลายคนแล้วนะครับ อืมให้ลูกงามอยู่นะครับนี่ นี่แหละครับผม ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่โลซี โลซีผสมกับโลหนึ่งนะครับอ่าโลหนึ่ง หนูกำลังงามๆเลยนะครับท่านผู้ชม มีประมาณนี้ครับผมสำหรับ ใส่ใหญ่นะครับประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ถือว่าบ่หนักปานใดตัวผู้ตัวนี้โลขีดเดียวแต่ตัวแม่ตัวน้อยประมาณ แปดเก้าขีดอยู่ นะครับ แต่ว่าแม่นี่นี่ตีลูก ลูกตัวน้อย ลูกตัวน้อยนะ แต่ว่าอัน ตัวตัวผู้ก็อัน ใหญ่อยู่เด้ แต่ว่าให้ลูกน้อย บัดลูกบัดแม่ตัวน้อยให้ลูกงามนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมให้เบิ่ง แม่ตัวน้อยลูกงามงาม นี่ครับผม แม่ตัวน้อยเองเด้ท่านผู้ชมแต่ว่าลูกนี่ใหญ่ ตัวพ่อนี่น้ำหนักประมาณโลหนึ่งขีดนะครับ โลหนึ่งขีดประมาณนี้จับจับสั่งเบิ่งกันแล้วว่าเดี๋ยวตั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 วแม่นี่น้อยหน่อย แต่ว่าลูกงามงามมื่นตาแล้วนะครับกำลังมื่นตาว่านนี่แหละ งามเลยครับ เราก็นี่อีกแม่นึง ออกเลาะๆกันนี่ครับผมกำลังให้นมเลย ลูกก็ถือว่าอ้วนอยู่อ้วนตรงดีอยู่ นะครับนี่ประมาณนี้ครับผม นะนี่แล้วผมท่านผู้ชม พาเบิ่งหนูที่ เลี้ยงมาสอง สองปีที่ของสามปีเนาะครับ เพิ่งเลี้ยงได้ตัวใหญ่ครับ โลซีเนี่ยท่านผู้ชม โลซี แต่ว่า โลซีเป็นหยังผมใส่ผมเล่นอยู่สายพันธุ์เดียวมาตลอดเลยแบบนี้ ผมกำลัง หาสายพันธุ์อื่นมามาเพื่อสิควายนะครับเพราะว่า เพราะว่าเลือดมันชิดนะครับวันนี้โตมันกระแดงนะครับ แต่ที่มีพอพันธุ์มูนี่แหละผมได้มานะครับบ่อนี่ ก็เสียว นี่ผมเบิ่งไกลๆนะครับ นี่นะครับ ก็สิเอาไปเฮ็ดพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ที่ผมซื้อ เอออันนี้บ่ได้ซื้อมาพ่อพันธุ์หน่อยมูนี่แรกมาแต่ว่าสิเอาไปใส่กับตัวแม่ตัวแม่ที่ผมซื้อมานะครับตัวแม่ ซื้อมาติดเดือนหนึ่งพุ่นละวันนี้ก็สิ ผสมกัน ว่าสิผสมมันนี่แหละครับจับ จับเขาบ่อไว้จับเขาบ่อไว้ก่อนครับพักตัวผู้ไว้ในบ่อก่อน พอรอรออายุรอเวลาจังหน่อยก็จังสิผสมนะครับอ่ะ สำหรับคลิปนี้ครับอย่าลืม กดไลค์หนุ่มมาร์ค Channel นะครับท่านใดที่ท่านได้กดติดตามลืมกดติดตามให้หนุ่มมาร์ค Channel นี้เลยนะครับท่านผู้ชม ก็ไปพอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมมีภาพมา เบิ่งอีกอย่างดีๆก็ติดตามตอนต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับผม